สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knight คาคาวกันอีกครั้งครับผมอ่าวันนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวตัวละครกันอีกตัวหนึ่งครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรีวิวตัวละครนะครับ ก็พอดีว่า อ่าผมก็ไปดูที่แฟนเพจครับ Seven Knight คาคาวไทยแลนด์ครับก็ไปดูข่าวสารนะครับ ไปดูอัปเดตนะครับ ก็พอดีว่าตอนนี้นะครับอ่าทางเกม Seven Knight นะเขาเปิดให้ทดสอบนะครับเซิร์ฟใหม่นะครับ ก็อาจจะว่ามีผู้เล่นเพิ่มขึ้นมากมายนะครับ ก็เลยเปิดเซิร์ฟใหม่ให้ทดสอบกันนะครับ ก็เลย อ่า ใครที่สนใจก็นะครับ ไปลงทะเบียนทดสอบเซิร์ฟกันได้ครับ ไอ้ทดสงทดสอบเซิร์ฟอะไรนี่ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมสนใจ อ่านาวอนะครับ ก็คือนี่ครับดูที่ฝั่งขวาครับ อือนะ หลายคนก็บอกว่า อันนี้เป็นอ่าคอร์สใหม่นะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวละครตัวใหม่ครับ แต่ว่าผมดูยังไงยังไงครับ ไม่ใช่เฉพาะผมแบบหลายๆคนนะครับ ในแฟนเพจก็บอกว่า อืมยังไงไงมันก็เหมือนตัวละครตัวหนึ่งครับ ในเกม Seven Knight นะครับ ก็คือน้องยุยนะครับยูอิหรือว่าน้องแกะนั่นแหละครับ อ่า ตัวเดียวกันนะครับ แล้วแต่คนคนจะเรียกครับส่วนผมผมเรียกว่าน้องแกะดูยังไงยังไงมันก็เหมือนน้องแกะครับ อ่า หรือว่าน้องยุยนั่นแหละครับ อืม ครับ อาจจะมีนะครับ awake เข้ามาหรือเปล่าครับ อ่า ต้องดูติดตามดูติดตามข่าวกันต่อไปครับ พอมาแบบนี้ครับ อืม ก็เหมือนกับ ผมเคยเข้าไปดูครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็บอกว่า อ่า กลุ่มของอีวานนะครับจะได้รับการ awake นะครับ อีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับ อืม แล้วก็จะได้รับพิจารณาการเป็น อ่า ตัว awake นะครับ ก่อนกลุ่มอื่นๆนะครับ กลุ่มของอีวานนะครับ อืม อาจจะเป็นไปได้ครับ ที่ยุย awake จะเข้ามา อันนี้ข่าวไม่แน่นอนนะครับ แต่ว่าก็ดูดูครับ <laughs> ถ้าเป็นยุยจริงนะครับ อ่า พวกสาวกกลุ่มโลลิ โลลิ โลลิคอนทั้งหลายครับ ก็เตรียมหิน awake เตรียมเงินสามแสนแล้วก็เตรียมน้องยุยไว้ครับ อ่า หรือว่าน้องแกะไว้ครับ อ่า สายโลลิทั้งหลายครับ อ่า คงจะถูกใจหลายๆคนนะครับ ถ้า awake จริง ซึ่งดูตัวละครแล้วก็น่ารักน่าชังเลยทีเดียวครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครกันดีกว่าครับ อ่าสำหรับตัวละครที่เราจะรีวิววันนี้ครับ ก็คือตัวนี้ครับ น๊อคAWAKE ครับผม นี่แหละครับ อ่า ลูกสมุนมือขวาของคริสนั่นเองครับ <laughs> นะครับ ก็ดูจากที่ awake มาแล้วอ่า ก็เท่เลยทีครับ นะครับ อ่า นี่ครับ อืม ก็จากตัวละครธรรมดาครับ มอนธรรมดาครับ บอสด่านเจ็ดทับสิบนะครับ ให้เราไปฟาร์มกันครับ <laughs> ฟาร์มมอนฟาร์มอะไรกัน แต่ว่า awake มาแล้วครับ นี่ครับ เท่ทีเดียวครับ ดูครับ ในตามันโดนสิงครับ <laughs> น่าจะโดนซาตานสิงหรือเปล่าครับเนี่ยเท่ครับ ตัวละคร แต่ว่าดูโลแล้วมันใหญ่เกินไปครับ ดูอย่างนี้มันบังตัวละครหมดครับ อืม อ่ะเราไปดู passive skill กันดีกว่าว่า ก็แน่นอนครับ passive skill ครับ buff ลด damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ตัวเองได้รับนะครับ อืมก็ธรรมดาครับ โดนโจมตีมาพันหนึ่งครับ ลดไปหกสิบตัวเองโดนสี่ร้อยแค่นั้นครับ อ่า ทำให้ถึกขึ้นครับมันก็ถึกนะครับทำให้มันถึกนะครับพอมันโดนโจมตีเบานั่นแหละครับ อ่าแล้วก็ buff เพิ่มโอกาสติดสถานะต่างๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทีมนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือในทีมเรามีตัวทำสถานะนะครับไม่ว่าจะเป็น death อ่าเป็น stun เป็น อ่าช็อตนะครับเป็น ใบนะครับตัวนี้มีโอกาสติดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม อ่าทำให้ทีมเรานะครับ เพิ่มโอกาสติดสถานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมโจมตีแล้วติดสถานะนะครับอืม skill อ้างครับ ง่ายๆครับ โจมตีกายภาพห้าเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสติดสถานะ death นะครับไอรายละเอียด ยิบย่อยข้างล่างนี้ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ นะครับเอาแค่นี้ครับโจมตีกายภาพห้าเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมีโอกาสติดสถานะ death นะครับ skill ล่างนะครับอืม ก็แค่นี้ครับง่ายๆครับ เราเน้นสถานะ death อย่างเดียวครับ อ่า skill บนครับ โจมตีกายภาพห้าเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งครับเล็ง turn สอง turn แล้วก็เพิ่ม cooldown skill ยี่สิบ วินะครับตัวนี้ อืมถือว่า ดีทีเดียวครับตัวนี้นะครับ มีประโยชน์ทั้งแก้ทางพวกสายกันสถานะนะครับโดยการเร่ง turn นะครับ แล้วก็ อ่า ไว้สำหรับ เร่ง turn ตัวที่ติด death ไปแล้วครับทำให้สถานะ death ทำงานครับตัวนี้นะครับ แถมเพิ่ม cooldown ของ skill อีกครับทำให้ทีมเราได้เปรียบขึ้นนะครับสำหรับ skill บนนะครับส่วน skill awake ไม่มีอะไรมากครับ โจมตีกายภาพห้าเป้าหมายและมีโอกาสติดสถานะ death สูงมากครับตัวนี้ รายละเอียดยิบย่อยก็ไม่ต้องไปสนใจครับ อ่ะเมื่อไม่ได้มี เมื่อไม่ติดสถานะ death จะทำ damage อะไรก็เรื่องของมันครับไม่สนใจครับเราสนใจแต่ว่ามันติดสถานะ death เพราะว่าตัวนี้เน้นติด death ครับ death อย่างเดียวครับ ติด death แล้วก็ death ครับ <laughs> ถ้าไม่ติด death ก็ไม่ death ครับแค่นั้นแหละครับฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่าเราไปดู แอนิเมชันของ skill กันดีกว่าครับ มา โจมตีธรรมดา หมุนตัวแล้วฝัดลีลาแล้วกัน เร็วๆนะครับนี่ครับ อ่าติดขี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ ไม่เวียนหัวไงเนี่ย หมุนไปหมุนมา นั่นแหละครับ skill ล่างครับโจมตีกายภาพห้าใบไม้แล้วเปอร์เซ็นต์แล้วมีโอกาสติดสถานะ death ครับนี่ครับ โอ้แจก death นั่นเองครับ skill นี้นี่ครับ แจก death ทุกตัว ดูไปแล้วเหมือน อ่า ตาเลเซอร์ของไซคอปใน X-Men นะครับ ถ้าใครเคยดู X-Men นะครับไซคอป ชื่อไซคอปหรือเปล่าวะไอตัวที่ใส่แว่นนะครับที่มันมันยิงเลเซอร์ออกจากตาครับ นี่ครับถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยครับ นี่ครับมาแจกเดทครับห้าเป้าหมายร้อยเปอร์เซ็นต์ skill บนครับ โอ้โห ระเบิดโล่ครับ นี่ครับโจมตีภาพเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งครับ แถมเร่ง turn อีกสอง turn ครับเพิ่ม cooldown skill ยี่สิบวิครับ skill นี้นะครับ ถือว่าดีทีเดียวนะครับ อ่า skill เวครับ โอ้โหเรียกสายฟ้าลงมาครับใส่ดาบแล้วหวานนะครับโอ้โห เรียกสายฟ้ามาครับ แล้วก็โอ้โหสะบัดดาบครับ ถือว่าไม่มีอะไรมากครับ skill นี้โจมตีห้ามเป้าหมายครับมีโอกาสติดสถานะ daze สูงมาก <laughs> แค่นั้นครับอืม ก็แน่นอนครับ ในตัวของมันเองครับก็ combo skill ในตัวของมันเองนั่นแหละครับ โดยที่ skill หนึ่งทำให้ติด daze skill สองก็เร่ง turn ครับทำให้ daze ทำงาน skill awake ปิดบัญชีไปครับ นะครับถ้าโดนห้าตัวก็ตายห้าตัวครับ อืมแต่ว่า ผมเคยเห็นตัวอมตะแบบเป็นครั้งนะครับอย่างลิโป้กับลินนี่มัน นะครับ เออลินมันไม่ตายหรือเปล่าครับหรือว่าอะไรยังไงครับอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจครับตอนนี้นะครับ อาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะครับ อ่าเห็นเขา อ่า ว่ากันมานะครับ <laughs> ตอนนี้ครับผมก็ยังไม่ได้ลองครับตอนนี้ แต่ว่าเท่าที่เห็นมาติดเดทมันตายเยอะนะครับอ่าตัวไหนก็ตามที่ติดเดทนะครับ อืม ว่ากันด้วย skill หนึ่งแล้วกันครับ skill หนึ่งแน่นอนครับ ก็หวานเดทครับนะครับซึ่ง passive ของมันก็มีโอกาสทำให้ติดสถานะอยู่แล้วครับ อ่าถ้าไม่มีตัวกันสถานะมานะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ อย่างอ่าสไปเอลิเซียนะครับหรือว่ากันเดทโดยเฉพาะอย่าง คารินมานะครับตัวนี้นะครับ โดนชัวร์ครับตัวนี้ครับ skill ล่างนะครับ อืม ส่วน skill บนนี่ครับผมมองว่ามันใช้ได้สองกรณีครับ skill บนนะครับตัวนี้ ก็คือ สำหรับ อ่าเร่ง turn นะครับ เร่ง turn นะครับ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นเร่ง turn นะครับเพื่อให้นะครับ skill หนึ่งที่โดน daze จาก skill หนึ่งไปแล้วทำงานนะครับอ่าหรือว่าเร่ง daze นะครับ เร่ง daze ให้ตายเร็วขึ้นนะครับ อ่าหรือไม่ก็นะครับ อ่าใช้เพื่อ เร่ง buff นะครับเพราะว่าอ่าฝั่งตรงข้ามอาจจะมีตัวนะครับ buff กันสถานะให้นะครับเราก็ไปเร่ง turn buff นั้นนะครับให้ buff มันหายนะครับหรือว่าให้ buff อ่าอาจจะ buff กันสถานะสอง turn ไอตัวนี้ก็จะไปเร่ง buff ตัวนั้นนะครับอืม ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ skill บน นะครับ ส่วน skill awake ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ทำให้ติด death นั่นแหละครับ อ่าเป็น skill ปิดบัญชีนะครับ อืมนี่ครับ เพราะว่าถ้าติด death มาจาก skill หนึ่งแล้วนะครับอ่า แถมมาโดน skill บนนะครับ เด้ง turn นะครับ ก็ skill นี้ก็ปิดบัญชีครับ ไม่ว่าจะโดน death อยู่กี่ตัวครับโดน skill นี้เข้าไปนี่รับรอง หงายแน่นอนครับอ่า ถ้าไม่ใช่สาย undead ตายแล้วฟื้นนะครับรับรอง ร่วงครับนี่ครับ skill นี้ นะครับ อืม ส่วน อ่า เท่าที่ผมเห็นมานะครับสำหรับอ่าน๊อค AWAKEN นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเจออยู่กับทีมถึกนะครับ โดยที่มีลุกซันเซเลอร์นะครับ น็อกแล้วก็ดูดี้หรือไม่ก็อีวานนะครับอ่าส่วนตัวหลังอาจจะเป็นตัว damage นะครับหรือไม่ก็เป็นคารินยืนหลังครับไปเพื่อชุบ นะครับนี่ครับ ก็เน้นถึกครับเพราะว่า skill passive มันก็ถึกนะครับอ่าโดนโจมตีเบานะครับ มีลุกมากลางโล่นะครับ buff เลือดปลอมเข้าไปอีก สามพัน นะครับโอ้โหนะครับ อ่ามากันสถานะให้ครับซันซิเลอร์พวกลูดี้นะมาทำให้มันถึกขึ้นนะครับอ่าเพิ่มพลังป้องกันขึ้นไปครับ สามารถทำให้มันยืนนานขึ้นนะครับเราก็สามารถแจก death ครับไม่ต้องอาศัย damage จากการโจมตีครับอาศัย death อย่างเดียวครับนี่ครับ อ่ายืนทนทนนานๆครับหรือไม่ก็ใช้แหวนชุบกันมาเลยทีเดียว หรือไม่ก็มีคารินยืนหลังครับไว้ชุบนะครับพวกนี้นะครับ อืมอาศัยว่า death เพราะว่าสถานะ death นี่ค่อนข้างจะ แก้ยากนะครับเพราะว่าส่วนมากจะไม่ค่อยมี ตัวแก้ death ลงนะครับ อ่า อย่างคารินอย่างเงี้ยครับส่วนมากก็ไม่ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับอ่าส่วนมากจะเป็น meta เฉพาะทีมถึกมากกว่าเท่าที่เห็นนะครับคารินนะครับก็มากันสถานะ death นะครับหลาย turn อยู่นะครับ หรือไม่ก็มี skill heal หรือเปล่านะครับ อ่าที่มัน skill heal หรือ skill ชุบผมจำไม่ได้นะของคารินนะครับ ที่มันอ่าเมื่อติดสถานะ death ครับจะล้างสถานะ death แต่ว่าต้องเสีย เอช พี เสียเลือดนะครับ อ่ากี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้จำไม่ได้นะครับหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีไอ้พวกกันสถานะแบบนี้มา ก็ มีร่วงครับแน่นอนครับน็อกนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับทีมถึกนะครับถ้าเราใครเล่นทีมถึกเดสนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ อ่าไปยืน เพราะว่ายังไงทีมถึกมันก็ยืนนานอยู่แล้วครับ เออ นะครับใครจะไปสู้มันไหวครับผมเจอทีมถึกอยู่ผมแพ้ตลอดแน่นอนครับ สู้ไม่ได้เลยครับ อืมโดยเฉพาะถึกน็อกนี่เคยเจอมาแล้วครับสามสี่ครั้งสู้ไม่ได้ อ่า นะครับหรือไม่ก็ใครอาจจะเล่นแบบ combo แผงๆนะครับโดยเอาไปยืนกับคริส กับเอสปาด้านะครับอ่าเล่นสาย death กันไปเลยครับยืนคู่กับคริสนะครับ แต่ว่าคริสที่ค่อนข้างจะ ไม่เป็นที่นิยมนะครับเดี๋ยวนี้เพราะว่ามัน อ่าตายง่ายนะครับ <laughs> ตายง่ายแล้วถึงแม้มันจะมี undead นะครับสาม turn นะครับแต่ว่า ทุกวันนี้นะครับแต่ละทีมเขาก็มีตัว เร่ง turn ไปอยู่แล้วครับหนึ่งตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเอส นะครับเอสหรือเอสอ่ะเอสนะครับ <laughs> ลิปโป้อย่างเงี้ยครับมาเร่ง turn มาคิดมันก็นะครับ อ่าถ้าอยู่ในสภาพ undead มันก็มีสิทธิ์ร่วงนะครับอ่า ร่วงก่อนนะครับ แต่ว่าถ้า combo กับน็อกได้ไหมก็ได้อยู่นะครับเพราะมันทำให้ติด death สองสอง อ่าถ้ามันมีทั้ง สอง skill คิดบนล่างนะครับ skill น็อกกับ skill ล่างอ่า skill awake อย่างเงี้ยครับโอ้โห เอาไปรับรองครับฝั่งตรงข้ามนี่ร้องเลยทีเดียวนะครับ อ่ายังไงน็อกผมก็คิดว่าเหมาะกับทีมถึกอยู่แล้วครับด้วย passive ด้วยอะไรมันนะครับนะสำหรับที่ใครมีก็ ลองไปใช้กันดูครับนะครับ อ่าผลเป็นยังไงนะครับดีหรือไม่ดียังไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ อ่าก็อยู่ที่คุณจัดทีมนั่นแหละครับสำหรับตัว awake มันก็ดีทุกตัวนะครับอ่า มันก็เหมาะสำหรับอ่าการจัดทีม ของของอ่าบางคนนะครับบางคนชอบก็ ลองจัดทีมเล่นกันดูนะส่วนมากจะเห็นอยู่กับทีมถึกนะครับอ่าก็ตามนี้ครับสำหรับ น๊อคAWAKEN นะครับ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกด like subscribe ทุกคนครับผมก็ใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ